ใครๆก็รู้แชมป์ไรอันโคตรจะคูไม่ต้องมาถามเรื่องดีกี้น่าจะรู้ดีจะไปตรงไหนพวกสาวๆยังอู้หูตะลุยไปตอนไหนไล่ต่อไล่แต่ตั้งไม่มีอู้ แต่ว่าไม่เป็นไรและเธอคงไม่เข้าใจ ก็คนมันเท ก็คนมันเท ก็คนมันเท
เฮ้ยตื่นได้แล้วนะเว้ย
โอ้ยครับโอ้ย ผมยังไม่ได้นอนเลยอ่ะโอ้โห
ออกมาได้แล้ว แล้วทำไมไม่นอนดูสิเขาต่อแถวกันอยู่แล้วเนี่ยไป
ก็เพิ่งเลิกงาน6 โมงเช้าให้ผมนอนถึง7 โมง บ้าหรือเปล่านอนชั่วโมงเดียว นั้น
ว่าไงพี่
ต่อแถวผิดปะเนี่ย
ถูกแล้ว
นั่นแถวผู้หญิง
โทษที พี่หลบไปพี่หลบผมอยู่ได้
โอ้ย อันนี้ไปไหนวะ
ไปกินข้าวพี่ไปกินข้าว
โอเค
เฮ้ยคนข้างหลังเลิกคุยได้แล้ว
อ๋อครับครับ
จ่าดูง่วงๆนะพี่เนาะ
โอ้ยนี่ไงแซมเจอแซมแล้ว
เฮ้ยหิวเหลือเกินหิวข้าว
ไหนคนไหนอะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
เว้ย
ถ้าใครหนีเนี่ยฉันจะยิงทิ้งให้เลยตอนนี้
โอ้ยใครจะไปหนีได้วะเนี่ยรั้วเต็มขนาดนี้
เออ ผู้คุมครับผู้คุม
ว่าไง
ผมฝากอะไรหน่อยได้ไหม
ฟังอะไร
นี่ผมลืมไปเมื่อคืนผมเอาแปรงฟันอะ
โอ้ย
เอาไป
ตูดส้วมเนี่ยนะ
ใช่พี่มันจวบดีอะ
ฟันเหลือง
โทษที
ตามมานะทุกคนตามมา
ครับ
ครับ
เดินกันเป็นแถว
เฮ้ยพี่ไอคนนี้หน้าคุ้นๆเหมือนคนที่จับเรามานะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใครมีหน้าที่ทำอะไรอ่ะไปทำซะ
พี่ฝน
ในครัว ส่วนคนกินก็ไปกิน
โอเคครับ
ฉันให้เวลาพวกนาย30
ครับ
นาที
ได้ครับจะได้ดูซีรีส์ใหม่เว้ย
ซีรีส์อะไรอะ
รับใช้ลุงภาคใหม่มาแล้วนะภาค6
ใช่เหรอ
ไปดูดิไปดูตัวอย่างเนี่ย
ผมยังดูไอ้นี่อยู่เลยพี่
อะไร
ลุงคิดถึงร้านนั้นคิดถึงลุงไหมอ่ะใช่ใช่พี่ผมยังดูตอนนั้นไม่จบเลยอ่ะ
ภาค 9 ซีซั่น 1เหรอ โหบ้า นี่ซีซั่น2แล้วมึงดูดิเป็นไง
เฮ้ยโอ้
เกี่ยวกับนารูโตะด้วย
แล้วไอ้งอกนั่นใครอะพี่
ไหนโอ้ย
น่ะไอ้งอก
ลุงอย่าเรียกไอ้งอกดิเขาเป็นดาราดังอ่ะ
อ๋อโทษที
คุณพัท
ครับ
คุณรีบๆทำหน่อยนะครับพวกผมหิวแล้วอ่ะ
โอ้ทำอยู่ใจเย็นครับโอ้โห
คุณไม่กินข้าวเหรอครับ
ครับ ผมดื่มนมครับ
โอ้โห
เฮ้ยพี่
ฮะว่า
คนอะไรกินนมไม่เปิดฝา
เออว่ะแล้วทำไมไม่เปิดฝาก่อนกินล่ะครับ
อร่อย มันมีรสชาติของมันครับ
รสชาติพลาสติกกันเลย
เอ้ยมาคุณมินเหรอ
โอ้ยโทษทีครับโทษที
เฮ้ย พี่ได้พลาสติกขี้มือคนวาง
ไปเฮ้ยนี่แซม
งมงมงม
เฮ้ย
เอาไงคุยเลยวะ
งมงมงม
ได้พี่ได้
งม งมงมงม
แซม
อืมมีอะไร
อุ้ยทำไมพูดห่างเหินกันขนาดเนี้ย
งมโอ้ยจะไม่ให้โกรธได้ไงอ่ะ ที่ผมมาติดที่นี่ครั้งเพราะใครเนี่ยผมอุตส่าห์พ้นคดีแล้วนะ
พอไรอันเลยมันเป็นคนคิดให้พวกเราไปปล้นเว้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เพราะมึงเลยเลยอัน งมงมงม
ทำไมไรอันไม่
ไม่เกี่ยวกับผม
งมงมงม
ยอมรับความจริงอย่างเงี้ย
<laughs> โทษน้องโทษนุ่ง
แล้ว จำได้ไหมไอ้ที่บอกว่าอะไรวิถีมาเฟียที่พี่วิ่งหนีก็เพราะว่าพี่ต้องใช้คำพูดตามมันอ่ะ
จำได้ นี่ มาเฟียบ้านพี่นี่มันวิ่งหนีกันเลยนะ
รออะไรอ่ะมาเฟียบ้านผมอ่ะ
เออช่างมันช่างมันช่างมันถือว่าแล้วไปแล้วแล้วถามก่อนมาที่นี่กันทำไมเนี่ย
แต่ ก็มาช่วยแกไง
โอ้โห
ใช่พวกพี่ไปมอบตัวกันหลังจากที่แกโดนจับอ่ะ
เออ ถามก่อนพี่ติดกันกี่ปี
ตลอดชีวิต
อ่ะพี่ผมติด7 วันเองนะ
อ้าว
เอาแล้วมากันทำไมเนี่ย
ก็เขาบอกว่าคุณจะติ๊ก7 วันหรือว่าตลอดชีวิตพี่ไปติ๊กตลอดชีวิตอ่ะพี่นึกว่าแกติดตลอดชีวิต
อ่า เอาโถ
เออ
พี่ผมติดแค่7 วันเอง
เอากลัว7 วันมันแหกคุกไม่ได้ไงเอ้า
เออ
แล้วตลอดชีวิตอ่ะ
ก็มันก็มีเวลาแบบคิดมีเวลาทำของทำอะไร
เหลือเฟือเหลือเฟือ
ใช่
โอ้โห200 คิวมากกูกินข้าวก่อน ยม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 
<laughs> เฮ้ยทำไมเสิร์ฟช้าจังวะอ๋อมาละ
ยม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 
นม
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อร่อยไหมพี่ ช้าจังเลยครับ
อร่อยอร่อยตอนนี้
นมอร่อยไม่แสบแล้วลม
ขอโทษค่ะ
เออเออ
อร่อยอ่ะ
ยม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 
อะไรวะเนี่ย
อร่อยอร่อยอร่อย
เสิร์ฟแล้ววะ เออ
ยมยม
คุณครับคุณติดคดีอะไรมาเมื่อวานผมเพิ่งเห็นคุณเข้ามา
หึ ว่าอะไรเหรอ อ๋อเราไปขโมยหมามาน่ะ
โอ้โหติดกี่ปีครับ
5 ปี
โอ้ยขโมยหมา5 ปีติดคุกโอ้แล้วคุณล่ะ
ผมมีกัญชาในครอบครองครับ
<laughs> เนอะหน้าตาคุณนี่ใช้ได้นะเนี่ยว่าแต่ของดีปะของนอกของไทย
ผมของนอกครับ OG
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่แล้วคุณติดคดีอะไรมาครับเนี่ย
ผมเหรอติดหวย
ว้ายร้ายกาจร้ายแรงเลยนะนี่
ฮะ
ซื้อหวยไปจ่ายเขาหยอกผมไปปล้นธนาคารมา แล้วผมก็ไปมอบตัวครับเพราะว่าผมรู้สึกผิดอะติด
โอ้โหว่า เป็นคนดี
เอาไปปล้นมาเท่าไหร่เนี่ย
ผมไม่ได้ปล้นเป็นเงินครับผมปล้นหลอดไฟฮะ
ฮะ
บ้าบ้าไปแล้ว
จริงๆผมอยากได้หลอดไฟไงที่บ้านไม่ค่อยสว่างอะครับ
ติดกี่ปีครับเนี่ย
ตลอดชีวิตครับเขาให้เลือก7 วันกับตลอดชีวิตผมไปติ๊กตลอดชีวิต
นี่นะ
บ้า
<laughs> จริงครับเฮ้ย
ผมติดตลอดชีวิตอีกเศษ2 เดือนครับ
ตลอดชีวิตเสร็จ2 เดือน
ใช่ใช่ครับผม
<laughs>
คุณแปลกอะครับ
เดี๋ยวนะตลอดชีวิตแล้วแล้วยังมีเศษ2 เดือนอีกเหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คือมันเป็นตัวเลขอนันต์แล้วนะอันนั้นอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยแปลกอ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมมีแผนอะไรจะมาปรึกษาพวกคุณด้วยเกี่ยวกับการแหกคุกครับ
บ้าทำเป็นเล่นไปคุณมาถามถูกคนละ
เฮ้ยคุณเคยแหกคุกเหรอ
เปล่าครับผมรู้ทางแถวนี้เฉย
อ๋อโอเคถ้างั้นฝากด้วยเดี๋ยวเราไปประชุมกันคุณอยากแหกคุกไหมครับคุณขโมยหมา
ๆได้
คือมันจะดีเหรอเดี๋ยวโดนจับง่ายอะ
ขโมยมา
แบบที่นี่CCTV
เฮ้ย
เต็มเลยนะ
กลัวอะไรแล้ว
เออว่าใช่เดี๋ยวอุ้ยกล้องวงจรปิดแต่ถ้ามันเป็นกล้องวงจรปิดก็แสดงว่ามันก็ต้องไม่เห็นดิมันไม่ได้เปิดไว้อะ
แต่ ถูกต้อง
เออไม่น่าเป็นไร
หลักการอะไรของคุณอ่ะ
<laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ
โตเก้าคุยกันเบาๆหน่อยครับผมเดี๋ยวไม่ต่อเวลาให้นะครับ
เฮ้ย
จะกินข้าวครับ
แล้วถ้าพี่รอบนี้พี่จะแหกคุกออกไปใช่ไหม
อ๋อฮะเอ้ารู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อก็ได้ยินเมื่อกี้ผมคุยกันซะดังขนาดนั้น
คุยกันซะดังผู้คุมได้ยินแล้วพี่
<laughs> ใช่เหรอ
เออถามจริงว่าถ้าออกไปรอบนี้จะไปทำอะไรเนี่ย
ที่ว่าจะไปทำ YouTube เหมือนเดิมอ่ะ
อืมเป็นความคิดที่ดีนะ
แล้วก็ถ่าย ก็เหมือนที่เราไปล่าท้าผีอ่ะแซม
เออดีดีพี่ดีผมว่าควรทำอย่างนั้นนะดีกว่าเยอะเลยนะ
<laughs>
แล้วตอนเนี้ยผมไม่รู้นะว่าถ้าพี่กลับไปทำ YouTube อะนะผู้คนดูที่คอมเมนต์รู้ว่าเราติดคดีนู่นนี่นั่นเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ย
เฮ้ยไม่เห็นเหรอพวก TikTok อ่ะ
ทำไมพี่
เขาออกจากคุกปุ๊บเขาดังเลยเดี๋ยว
เออ
อ๋อไอ
เรื่องเล่ากันละครั้งหนึ่งอ่ะ
เออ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 
ครั้งนั้น
แล้วก็เราก็ถ่ายคลิปไปใช่ไหมแล้วเราก็เล่าเรื่องที่อยู่ในคุกเซ็ตหยอดสุดพอสองห่อใส่ไข่
ก็จริงนะ
ที่
ฮะ
อืมไม่ได้
เราไปทำ YouTube เราแหกคุกเราจะโดนจับไหมอะ
เออว่ะ
ไม่โดนล็อกเออเออเออว่ะ
เราอาจจะต้องไอ้นี่ไหมพี่
เฮ้ย
ย้ายประเทศ
ใช่
ไปเกาหลีไหมพี่ไปทำศัลยกรรมดีกว่าไป
อย่าไป
เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือ
เออญี่ปุ่นไปทำไมอะอ๋อรู้ละ
ญี่ปุ่น
เข้าใจกันดีผู้ชายรู้กันอยู่
<laughs>
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราพูดดังไปละ
เอ้ยหมดเวลาแล้ว
อุ้ย
โอ้ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
อุ้ย หมดเวลาแล้ว
เออยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
โอ้ยังไม่ได้กินเลย
เออคุณกินรีบๆกินครับ
เดี๋ยวนะ คำเดียวหมดเดี๋ยวคอยดูผมกินคำเดียวหมดเลย
ไป ไม่กินแล้ววางแล้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เนี่ยทิ้งเลย
โห คุณยิงปืน
โหยเขายิงขู่เลยว่ะ
โอ้โห
โหอะไรวะเนี่ยโคตร
ซาวเบ
แรงไป
โหดเลย
จจัด
เป้าแรงไปเป้า
มากันครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครับ
ผมแล้วครับ
ต่อไปฉันจะพาพวกนายไปออกกำลังกายกัน
โอ้ย
ครับ
ตามมา
อ๋อ โอเคเลย
โคตรไม่ชอบเลยออกกำลังกายไหนขี้เกียจ
ไม่หวานเลยไม่หวาน
แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์
ว่า
ในจังหวะเนี้ยพี่ผมแนะนำนะเราอยู่ข้างนอกได้ไม่นานเว้ยผมแนะนำนะจังหวะนี้แหละลองหามองทางแหกคุกดูพี่
แป๊บนึงอุ๊ย ตกใจเลย
โอ้โห9 มม
คุณไปทำอะไรก่อนไหมครับพวกผมจะออกกำลังกายแล้วคุณมาเกะกะถือปืนหนีผมไม่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
กล้าออกกำลังกายนะครับเนี่ย
ใช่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 ครับ
ฉันฝากนายได้ใช่ไหม
ได้ครับโอ้โหผมนี่เพิ่งมาอยู่วันนี้คุณไว้ใจผมได้เลย
ใช่ น่าไว้ใจสุด
งั้นเดี๋ยวฉันฝากนายแล้วกันเดี๋ยวฉันไปทำงานแป๊บนึง
ครับผม
<laughs>
ๆนาย
ว่า
คือนายครอบครองกัญชาใช่ไหม
ย่า
กัญชามันปลดล็อกแล้วนายครอบครองเมื่อไหร่อ่ะ
โดนจับก่อน1 วันน่ะมันก่อนปลดล็อกอ่ะ
โอ้โ
โอ้โห
โอ้
หโคตร
โคตร
โห
โชคร้ายเฮ้ยแต่ว่าในกฎหมายมันบอกว่าถ้าเกิดว่าโดนคดีก่อนหน้านี้ก็คือจะโดนโมฆะหมดเลยนะเข้ามาโดนจับได้ไงวะเนี่ย
สวย เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนครับ
ว่าไงพี่
มาเรียงกันครับมาเรียงกันคืองี้ครับผมมีเรื่องจะ มาให้พวกคุณช่วยครับพวกคุณอยากจะแหกคุกไหมครับ
อยากครับผมอยากออกไปแล้ว
คุณติดมาที่นี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมติดมาครึ่งปีครับ
แล้วคุณล่ะครับผมแดง
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งแล้วคุณล่ะ
ผมติดมา5 ปีแล้วครับ
นั่นไงเห็นไหมล่ะแต่ละคนก็ติดมานานๆทั้งนั้นน่ะไม่เบื่อที่นี่บ้างเหรอ
เบื่อ
เบื่อมากเลย
อยากออกจากที่นี่ไหม
เบื่อเบื่อ
ยา
ไม่ อยาก
ถ้างั้นผมจะให้พวกคุณทำบางอย่างเพื่อให้พวกเรารอดจากที่นี่โอเคไหม
โอเค
ไม่โอเคโอเค
โอเคคุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมพัดครับ
พัดเหรอคุณเข้าครัวได้นี่
ใช่
คุณไปเอาที่แกะสลัก ผลไม้มา
โอเค
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อนาบัดหนาว
คุณดูต้นทางคืนนี้
ได้เลย
ส่วนคุณโหยอาวุธใหญ่มากคุณชื่ออะไรครับ
วาวาค่ะ
คุณวาทำอะไรเป็นบ้างอะลักษณะแบบคุณมีอาวุธใหญ่ขนาดนี้ผมไม่รู้จะ
พี่
ให้คุณไปทำอะไร
ผมเสนอ
อะไร
อยู่กับผม
เพื่อ
อยู่กับผมไงจะได้สบายใจ
นี่แหละ นายปิ๊งก็บอกเขาเถอะนะ
เอ้ารออะไรอ่ะ
อ๋อโอเค
นั่นแน
ถ้างั้นคุณอยู่กับน้องผมคืนนี้เผื่อแบบให้
่
นะครับ
ช่วยอะไร
เออก็ได้ค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
โอ้เก็บอาวุธก่อน
เฮ้ยห้ามรวมกลุ่มกันนะเว้ยไอ้พวกโง่
หูยผู้คุม
โหดจังวะน่ะ
เล็ง sniper มาเลยแยกย้ายกันก่อนเดี๋ยวผมเดินบอกทีละคนเลยไปนายชื่ออะไรอ่ะ
ได้พี่ได้พี่
เราชื่อเจน่ะ
ไปหาแท่งเหล็กมาเอาไปทำอาวุธ
อ๋อ
ส่วนนายท่อระบายน้ำเอ้ยนาย
ครับว่า
เดี๋ยวฉันจะให้นายไปสำรวจว่าท่อมันต่อไปที่ไหนแล้วมารายงานฉันได้ไหม
ได้เลย
แซม
เออเออว่าไงพี่
ไปหาเลื่อยมาหน่อยไป
เลื่อยเหรอเลื่อยสลับตัดไม้หรือตัดเหล็กอะ
เลื่อยสำหรับตัดเหล็กอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตัดเหล็กเหรอ
เหมือนฉันเห็นอยู่ที่ห้องอุปกรณ์อ่ะ
ได้อยู่นะ อืมได้ได้ได้ไม่ยากฮะผมมาเข้าบ่อยประจำเลยห้องมังกรผมโดนพวกตำรวจเนี่ยมันใช้พวกเอาไปซ่อม ซ่อมโต๊ะซ่อมนู่นตลอดเลยอะ
ใช่เหรอเอาถ้างั้นเดี๋ยวฝากด้วย
ใช่เออแล้วพี่จะแหกกันวันไหนอะพี่
คืนนี้
คืนนี้เลยเหรอก็ได้พี่ได้เคนั้นเดี๋ยวผมมา
โอ้โห ยืดหยุ่นจริงๆเลยนะครับเนี่ยว้าว สุดจัดสะพานโค้ง นี่คุณชอบเล่นโยคะเหรอครับ
ใช่ค่ะชอบมากเลย
อุ้ยผมก็ชอบโยคะเหมือนกันนะ
เห็นในเรดาร์เห็นในเรดาร์เมื่อกี้
เฮ้ยเลอันเจอยังเหล็กอะ
เจอแล้ว
ถ้างั้นคุณช่วยเล่นโยคะล่อสายตาผู้คุมหน่อยนะครับ
ล่อสายตาผม
เขาอยู่ข้างบนอะ
ครับ
เออเออได้ค่ะได้ได้
ขออีกทีชัดๆได้ไหมครับเดี๋ยวผมยืนตรงนี้
ได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมช่วยจับไหมครับ
อะไรวะน่ะเลอันอุ้ยโอ้ยอุ้ย
โอ้
ชี้ขาเฮ้ยอย่ารวมตัวกันอย่ารวมตัวกัน
ออกข้างๆออกข้างๆยืนดูข้างๆ
โอ้ยชี้ขาว่ะคุณพัดครับ
เออเออเออจะครับผม
อุ้ยคุณเล่นบอลเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยคุณลองเตะเตะหน่อยผมอยากเห็นน่ะ
โอเคได้เลย
เฮ้ย
ดูให้ดีนะ
ครับครับครับ
เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ย ชุบ
โอ้โหโคตรเก่งโอ้โหโคตรอันตราย
น่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้ยประมาณนี้ได้ปะ
อย่าเก็บไว้ก่อนเร็ว
อ๋อได้ได้ได้
เก็บ
เออเออได้ได้ไหมได้ไหมโอเคอะ
เออเฮ้ยมึงถือที่ตัดเหล็กมาทำไมวะฮะ
เออพอดีว่าเอามาซ่อมไอ้โกบอลบอลไอ้โกมันพังอ่ะ
เออ โกพังเหรอ
มา
มาดูให้หน่อย
เออ
ซ่อมโกไม่มีอะไรหรอก
ครับผมเตะอัดทีมกงพังเลยครับ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ไอ้นี่ขาหนัก
เออนี่ด้วยนี่ด้วยนี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีไอ้รั้วตรงนี้ว่ะมาดูหน่อยดิมา
เปาะ
ไหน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 
ซ่อมหน่อยมาซ่อมหน่อยว่ะ
นี่
ได้ได้ได้
ข้างหลังข้างหลังนี่เลยนี่เลย
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนไหนไหนไหนเฮ้ยพี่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 บังผมไว้บังผมไว้เร็ว
เอาเลยพี่เอาเลย
โอเคโอเคโอเค
เร็วเร็วไปบังไว้
มุง
มุง
บังไว้บังไว้บังไว้บังตัวผมไว้
บังอยู่บังอยู่
อุ้ย
เอ้ยไปไปไป
ไปเถอะ
เฮ้ยมารวมกันได้แล้ว
ไปไป
เฮ้ยหมดเวลาแล้วเนี่ยโถเฮ้ยนี่เดียวเอง
อุ้ยอุ้ย เกือบวุดวิดวุดวิด
ต่อไปฉันจะให้พวกนายไปตัดหญ้ากันนะ
ครับผมได้เลยครับผู้คุม
โอ้ ฉันเบื่อชั่วโมงนี้มากเลยเหนื่อย
นายแซม
เฮ้ย
ครับ
นายมีกุญแจเข้าตู้เก็บของใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเอากรรไกรตัดหญ้ามาให้เพื่อนๆเลย
โอ้ย
อ๋องั้น
แล้วก็ไปตัดกันซะ
ได้ครับเดี๋ยวมานะครับ
โอเคโอเค
มาแล้วครับคุณตำรวจ เอาไป
คุยกับนักโทษว่าคุณตำรวจ
ไม่หมายถึงว่าผมหมายถึงคุยคนนู้น
ครับ
ผู้คุมเขาเรียกผู้คุม
อ๋อ
นะผู้คุมเอาไปทำงานกันเรียบร้อยนะคิดแผนยังฮะ
คิดแล้วแป๊บนึง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ต้องใช้ผู้หญิงมือเบาอ่ะ เออนาวมานี่
นี่เลยเนี่ยผมชมพูเนี่ยเอาเลย
ไหนไหน
มานี่พี่รู้เว้ยมันมีแผงวงจรอยู่ห้องคุยกับญาติอ่ะ
เอาเลยคนเนี้ย ห้องคุยกับญาติเข้าใจเข้าใจ
เราก็แค่เอากรรไกรตัวเนี้ยไปตัดสายกล้องวงจรปิดเว้ย
โอ้พี่โคตรฉลาดเลยว่าแต่ว่า ถ้าฉลาดกว่านี้พี่คงไม่อยู่ที่นี่นะ
เอามึงพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
อันนี้ผมชมนะ หมายถึงว่าพี่ฉลาดหมายถึงว่าพี่ฉลาดแล้วที่แบบเลือกผมไงแล้วก็เลือกคนในคุกแบบว่าแหกพร้อมกัน
มึงหลอกด่ากู กูไม่ได้โง่
ไม่ได้หลอกผมไม่ได้หลอกเอา
เฮ้ยมานี่นาว
ไหนไหน
ขอดูขนาดมือหน่อย
ฮะ
เออนั่นดูขนาดมือใช่ไหมพี่ไม่ได้ดูอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ <laughs> ดูดิสายตาเนี่ยไอ้บ้าไอ้ลามก
อ๋อหมายถึงดูมือ
มาหนึ่ง
โอเค
น่าจะล้วงเข้าไปได้อ่ะนี่นะฟังตัดสายสีน้ำเงินสีดำห้ามตัดสีแดง
พี่เร็วเลยเร็วรีบรีบต่อครับผมว่าตอนนี้โอกาสดีเลย
ดู ต้นทางดูต้นทางมานี่
ผมดูให้
นะ มากับเรา
ตัดหญ้า
นี่ไงนี่ไงเห็นปะ
แล้วสีอื่นมันต้องตัดเหรอ
ไม่สีอื่นไม่ต้องตัดห้ามตัดเด็ดขาดมันจะมีสัญญาณการขโมยถ้าตัดแล้วเสียงดังแน่แล้วก็ มีเส้นที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเหรออ่ะ ตัดแค่สีน้ำเงินกับสีดำเห็นปะเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
ตัดทิ้งซะ
อ่ะ
เฮ้ยพี่เร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
แป๊บนึงดิ
ผมเห็นผู้คุมเดินเดินย่องทำมองแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ
ตรงไหน
แถวแถวนี้แหละเมื่อกี้มันเดินไปดูคนตัดหญ้าตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยมึงก็ตัดแถวนี้ก่อนไปก่อนดิ
ได้ผมก็รีบอยู่พี่ไม่เดี๋ยวเขาจะมาเช็คงานไงว่าเรียบร้อยหรือเปล่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฮะไหน เออ โอเคแค่นี้กล้องวงจรปิดก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วดูดิ <laughs>
ที่นี่มีตำรวจแค่คนเดียวเหรอ
ใช่
มีคนคุมกล้องเลยเหรอ
ไม่เขาทำทุกอย่างเลยใช่ใช่เธอไป
เฮ้ยดีเวอร์
ไปพี่ไป
ไหนก็ไปเดี๋ยวค่อยคุยกันตอนกลางคืน
เถอะ
เฮียเฮีย
โอเค
เหมือนโดนไล่เลยแฮะ
สวยงามสวยงามสวยงาม
ใช้งานแล้วก็ไล่เลย
โอ้เลยว่าคืนนี้แหละเสร็จเราแน่
<laughs> แลนไปไหน
แล้ว ไม่ทำงานก็จีบคนหัวแดงมั้งครับพี่
บ้าเอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ข้อมันออกเกือบนอกคุกอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยจริงดิ
จริงจริง
รู้ได้ไง
ผมเดาเอา
อ้าวผมจะเชื่อได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ามันก็มีมูลนะเว้ยท่อระบายน้ำมันก็ต้องออกจากคุกดิ
ไอพี่มีมูลดิมีขี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
แต่ท่อระบายน้ำมีที่นะ
มีนะ
เหม็นไหมอ่ะพี่เหม็นไหม
ก็
โอ้โห
เหม็นน่ะ
รออะไรล่ะเหม็นดิ
โอเคถ้างั้นเราจะใช้ท่อระบายน้ำในการออกจากคุกคืนนี้
ได้เลยได้เลย
นั่นก็สวยงามเลยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
จือจือจือ
อะไรอ่ะ
นักโทษใหม่นักโทษใหม่
โอ้
เขาจับลากกันอย่างนั้นเลยเหรอ
มันไม่ใช่นักโทษมันคือศพคนตายแล้วต่างหาก
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ผู้คุมนี่ยิงทิ้งเลยนะ
โอ้โห
โหดจังวะ
โหดจริงโหดจริง
แชมป์ถ้าเราไม่ออกจากคุกวันนี้ผมว่าเราต้องไปศพต่อไปแน่เลยวะ
เมื่อกี้คือนักโทษประหารเว้ย
เอาเหรอ
ใช่มันข่มขืนเด็กทั้งที่ยังไม่เกิดอ่ะ
ยังไม่เกิดแล้วข่มขืนได้ไงวะ
ข่มขืนอาสุจิ
โหดจังวะ
จีกอะ
ไลออน
อ๋อ เจ็บ
อะไรอะ
เจ็บไหมอ่ะ
เฮ้ย
เจ็บ
ทำอะไรกันอ่ะ
อะไรพี่
เข้าไปอยู่ด้วยกันทำไมอ่ะ
พี่ผมเจ็บ
เจ็บไร
ว้า
ทำอะไรนะ
เจ็บขาเจ็บขาพี่ขี้บุหรี่หกใส่เนี่ยพี่เห็นว่าเขาดูดบุหรี่อยู่อ่ะ
ว้าเธอโกหกพี่ชายฉันอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวอะไรโกหกพี่ชายคืออะไรอ่ะ
ก็เขาคบกับพี่ผมอยู่อ่ะ
ใครอ่ะ
นายเข้าใจผิดแล้ว
ใครคือพี่แก
คนที่ชื่อเจอ่ะหัวฟ้า
เชี่ยว้ามีผัวแล้วเนี่ยไลอันลุกขึ้นมาด่วนเลย
ผมไม่เกี่ยว
เร็ว
ครับ
เปิดไป
เข้าใจผิดแล้วพวกนายอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปบอกนะใจเย็น
อย่าเพิ่ง
ทำไมทำงี้วะพี่
ฟังไอ้หนุ่มฟังนะเองเอานี่ไปกินแล้วเองเงียบปาก
โห
คือภาพมันชัดอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย
พี่จะให้ผมโกหกพี่อยู่อย่างนั้น
อย่าแผนแตกเดี๋ยวแผนแตกเฮ้ยเดี๋ยวแผนแตก เชี่ยแล้วไลอันไปยุ่งกับคนที่มีผัวแล้วอ่ะ
ผมจะรู้ไหมล่ะพี่ยังดีกว่ามี
เธอแล้วเธอมาอ่อยน้องฉันทำไมอ่ะ
เปล่านะนายเข้าใจผิดฉันไม่ได้ทำอะไรเลยซะหน่อย
ก็เห็นอยู่ทนโทษว่าอยู่ด้วยกันน่ะผู้หญิงกับผู้ชายอยู่2 ต่อ 2อ่ะใช่ไหมแซม
ใช่ภาพมันคาตาเลยอ่ะ
ใช่
ก็เขาขอเข้ามาดูว่าสูบบุหรี่นะคะ
โอ้ยมึงจะเข้าไปดูผู้หญิงสูบบุหรี่เพื่ออะไรวะ
ทำไม
ทำไมอ่ะก็อยากดมไง
โอ้
ดมอะไรดมบุหรี่นะ
ใช่
ตายเดี๋ยวนะเราจะต้องจับกลุ่มแล้วแหละพวกนั้นน่าจะไม่ยอมทำตามพวกเราแล้วอ่ะเธอเลือกข้างไหน
ต้องข้างพี่แล้ว
สวยงาม
เคมีทั้งหมด5 คน
ผมไปข้างหัวฟ้าแล้ว
ว่าไงว่าไง
เอ้ยแซม
เอาอะไรอะ
ใจเย็นเอาเหล็กที่เอามาจากรั้วเอาให้ไลอันดิ
อ๋อ
ทำอาวุธ
ได้
มาพี่เอามา
ไปฝนทำมีดไป
ได้ผมไปฝนในห้องผมนะ
ส่วนเธอจะอยู่ข้างแฟนเธอหรือว่าจะอยู่ข้างพวกเรา
ฉันอยากอยู่ข้างนายมากกว่า
โอเคแสดงว่ารู้นี่ว่าจะฮะ
แสดงว่าชอบของใหม่
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาน่าจะรู้ว่าเราอ่ะรอดแน่อุ้ย
อ๋ออย่างนี้
ฝนงี้เลย
ใช่
รีบๆเลย
รีบๆฝนรีบๆฝน
พี่ก่อนเอาโปสเตอร์ผมไปด้วยนะขวามือซ้ายมือพี่อ่ะ
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปด้วยอ่ะของรักของหวงอ่ะ
นายรู้จักเจมากแค่ไหนอ่ะ
ก็รู้จักไม่มากหรอก
คือตอนเนี้ยฉันว่ามันมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันแล้วคงไม่ได้จับมือกันนายจะอยู่พวกเจหรือพวกฉันอ่ะ
ดูถ้าจะเป็นเรื่องเครียดแต่เนี่ย
ใช่
คุกกี้ไหม
ไม่ใช่เวลา
เอาเหรอ
นายจะอยู่ข้างใครอ่ะ
ผู้นายจะแหกคุกใช่ปะ
ใช่
ใช่
อยู่ข้างผู้นายดีกว่าฉันจะไปด้วย
เดี๋ยวแล้วนายเอานี่มายังไอ้ที่แกะสลักอ่ะ
ใช่
โอ้อยู่ตรง โอเคขอบใจนายมากนะที่เลือกพวกฉันอ่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาเพราะว่าฉันจะอยากจะออกไปเหมือนกัน
โอเค
แล้วนี่นายเอาอาหารออกมาจากโรงอาหารได้ด้วยเนี่ย
ก็เป็นพ่อครัวได้รับสิทธิพิเศษ
พี่เจ เมียพี่ถูกเซ็ตหยอด4 พอ 2 อใส่ไข่แล้วอ่ะ
พี่รู้แล้วล่ะไลอันใช่ไหมล่ะ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
หน้าตามันกวนส้นตีนขนาดนั้นอ่ะจะเหลือเหรอสำหรับเมียฉันอ่ะ
เมียพี่ขี้อ่อยด้วยชะ
ฉันก็เห็นนางนั่นเป็นแค่ของเล่นเท่านั้นแหละฉันไม่ได้อยากจะเอามันมาทำเมียซะหน่อย
โคตรเจ๋งพี่นี่แหละลูกพี่ผม
มันแง่อยู่แล้วไอ้น้องแล้วแกพกปืนมาหรือยัง
แน่นอนพี่ไม่เหลือ ดูนี่ดูจุด38
เดี๋ยวคืนนี้ให้มันทำภารกิจกันให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยเก็บมันแล้วเราก็จะไปแหกคุกกันต่อโอเคไหมน้องชาย
ได้เลยครับพี่
เอ้ยตอนกลางคืนอ่ะอย่าเสียงดังกันนะเว้ย
ครับ
ครับ
เจอกูแน่
เฮ้ย
เอ้ยก็พูดไปอยู่เดี๋ยวกูก็ยิงทิ้งแม่งเลยตอนนี้
โอ้โห
โทษครับ
แรงมาก
เลยครับกลัวจังเลยครับ
มาดิก็มาดิก็มาดิ
ไลอันมึงกับตัวต้นปัญหาเลย
เอ้ยทุกคนอ่ะเข้าไปนอนกันเลย
ครับ
ไป
พี่แชมป์
ว่า
ตอนคืนพี่คอยดูอะไรอันด้วยนะเว้ยมันอยู่ใกล้ๆห้องไอ้พวกนั้นไหนปะดูข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยคืนนี้หลับฝันดีนะเว้ย
เฮ้ย
อ้าวฝันดีอยู่แล้ว
โอ้โห
เอ้ยไอหัวฟ้าเข้าห้องตัวเองไม่ได้ละ
ได้ครับ
ไม่ต้องมา
ไม่มีหลักแหล่งหรือไงวะ
พี่แชมป์ดีปะ
ได้ยิน
ไอ้ผู้คุมไปแล้วพี่ไปนึง
อะไรมึงทำอะไรอ่ะ
ไปนึงไปนึงเมื่อไหร่มันจะถึงวะ เห็นผมไหมพี่
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยขุดไง ชุบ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 เห็นป่ะ
เห็น
โอ้ย เออเนี่ยผมกำลังขุดไปชุบชุบชุบ เอาชุบชุบ
ทำอะไรเนี่ยทำได้ไง
เอ้าก็อันนี้ไงพี่ที่พัดให้มาไงไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะที่แกะสลักอ่ะ
เฮ้ย
ชุบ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 
เขาได้
ชุบชุบชุบจะได้แล้วพี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วสวยสวย
เฮ้ยแล้วมึงฉีดอะไรเนี่ย
ขีด ไม่ใช่ของผมหรอกของนักโทษคนเก่าแหละ
โอ้ ฉี่ไม่ล้างส้วมเหรอ
โอ้น้ำมัน น้อยอ่ะเนี่ยน้ำเนี่ยผมเอาไว้เนี่ยเอาไว้กินดื่มเนี่ย
เหม็นนะเนี่ย
ปกติ
ไปขุดไปหาแล้ว
ได้ไปหลบที่หลบหลบหลบ โอ้ยแล้ว ทำอะไรอ่ะ
หลบ
อะไรพี่
แหกคุกได้แล้วเห็นไหมน่ะอะไร
เราจะให้ผมขุดไปข้างนอกเลยปะ
เฮ้ยอะไร
โอ้ยพัดของพัดมันโคตรดีเลยว่ะ
ของมันดี
เอาได้แล้ว
เรียบร้อยสวยงาม
พัดเฮ้ยพัด ทำอะไรอ่ะ
อ้าว ผมซ้อมเต้นอยู่
โอ้
มาช่วยแล้วพัด
เต้นใหม่ดิเต้นใหม่ดิ
โอ้ โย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 อย่างเงี้ย
เร็วมา
พี่พี่ผมมีอะไรถามป่ะ
ว่า
ไอหัวฟ้ากับไอมันเผานี่ต้องช่วยป่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะเดี๋ยวผมช่วยผู้หญิงก่อนแล้วกัน
นี่ช่วย
ช่วยเขาเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอันที่จริงไม่ต้องขุดก็ได้
ทำไมอ่ะอ๋อเราเปิดประตูก็จบไปนี่หว่าผมลืมไป
มาเลยครับมาเลยครับ
ขุดเพื่ออะไรเนี่ย
หนาวเร็วน้ำบัดน้ำ
มาเลยครับผมทิ้งไปแล้ว
โอเค
หมดแล้วใช่ปะ
แล้วเยอะๆหน่อยไหม
ฝันดีนะครับไอ้พวกขี้คุก ฝันดีนะครับ
มึงอยู่ในคุก
ฝันดีนะครับ ติดคุกตลอดชีวิตไปนะ
เดี๋ยวกูออกไปมึงเจอกูแน่
ออกมายังไงเหรอ
เอาปัญญาไปหาวิธีออกมาแล้วกันนะ
อย่าเล้าแค้นเก็บไว้ในใจ
พี่ดู มึงเป็นอะไรออกไป
อะไรเฮ้ย
โอเค
อันดับแรกเลยพัดเก็บขี้ก่อนพัด
โอ้โห พัดเก็บขี้แล้ว
แล้วใคร
ก้อนมันเริ่มเลยอย่างเหม็น
ระวังเหมือนได้ยินเสียงคนเดินมา
โอ้ยแย่แล้วต้องไงดี
เดี๋ยวใครเดินมา
หาอะไรกั้นประตูไหมพี่
เงียบผู้คุมผ่านไปเมื่อกี้
ได้แกล้งหลับ
ผมก็เก็บขี้มาแล้วสักหน่อยไหม
เงียบอย่า
เหม็น
เอาลงมา เอาออกจากมือ เอาออกจากมือ เอาโยนขี้
งัดเลยนะ
งัดเลย
เออ แต่ก็ เรียบร้อยพี่
เลยนะ
เฮ้ย
เสียงอะไร
พี่ มันมีแบบเราเลยไอ้เครื่องที่แก่ มันมีอันเนี้ยอันนี้นี่เลย
เฮ้ยมันมีได้ไงอ่ะ
ผมลืมไปว่าผมให้พวกมันไปแล้ว
เอ้า
ชิบหายแล้ว
ให้ไปตอนไหนวะเนี่ยเอ้า
โอ้
มันมีกี่อันน่ะมันมีกี่อัน
มันมี2อันครับมันมีคนละอันเลย
โอ้ย
แล้วไปให้เขาทำไมวะเนี่ยหายแล้ว
เราละก่อ
อย่ายิงนะเว้ย
เดินไปดิเดินไป
อย่าทำอะไรเราเลย
มีมีด
อย่า
สู้กับปืนไม่ได้
อย่าเข้ามาด้วย
เดี๋ยว
เอาฉันไปแทนได้ไหม
เฮ้ย
โอเค
หยุดหยุดหยุด
นี่มึงจะเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อผู้หญิงเลยเหรอ
พระเอกซีรีส์ไง
บ้านี่มันชีวิตจริง
ซีรีส์เหรอ
ใจเย็น
ใจเย็นๆสิ
พี่
หล่อมากมั้ง
กระสุนมันจะหมดแล้วมันมี6 เม็ดปืนเนี่ย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอใช้จิตวิทยากัน <coughs> ไอเอามาเผา
ว่าไง
จาระเตกันหน่อยไหม
เจรจาหรือเปล่า
นั่นแหละ
ว่ายังไง ไม่ฟังละ
อย่าใจเย็นยังไม่ได้เล่า
คำดาว
เดี๋ยวเข้าไปที่ห้องนั้นกันก่อนเลยหนีกันไปก่อนหนีไปกันก่อน
ถอยไปห่างถอยไปห่าง
เดี๋ยวช่วยให้ไป ออกไปก่อนเลยออกไปก่อนเลยครับ
ตามมา
ตัวด้วยนะ
ระวังนะพี่
ไม่เสี่ยงเราไม่เสี่ยงเอาคนมาเยอะ <coughs> เด็กเอ้ย เด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกันเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
ไปทำอะไรอ่ะ
มันต้องกล่อมด้วยเพลงนี้
เด็ก
เด็กเอ้ยเด็ก
เฮ้ยเพลงอะไรอะเฮ้ย
จงหันปืนไปที่บักเจ เด็กเอ้ยเด็กดี
เฮ้ยน้องอย่านะน้อง
มี ยิง ยิง อุ้ยตายเลย <laughs> แกฆ่าคน
ฉันไม่ได้ฆ่า
ไปได้เวลาแล้วเร็วเร็ว
อย่าด้วยเฮ้ย
เร็วเร็ว
เร็ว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 รีบหนีรีบหนี
ลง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 
เร็วเร็ว
ลงมาลงมาลงมาโอ้โห
เดี๋ยวนะ
แย่แล้วพี่
โอ๊ย
แย่แล้ว
มีทางแยกด้วย
ทางแยก
เดี๋ยวฟัง ไลอันแซมไปทางขวา
ได้แต่ที่เหลือ
ที่เหลือไปทางนี้ครับแยกกันไปจะได้รู้ว่ามีทางออกกี่ทางไป
กันแล้วกันถ้าตามไปเจอที่เดิมเด้อ
โอ้ย
แล้วระวังนะหนู
กำลังไป
เหม็นมากเลยนี่มัน
ใช่พี่
โคตรเหม็นนะพี่
น้ำอะไรวะเนี่ย
ทางไหนคือทางนี้ถูกปะเนี่ย
น้ำขี้พี่น้ำขี้
ไปต่อ
พี่แชมป์ผมว่าทางนี้มันยาวผมว่าน่าจะถูกนะพี่
นี่ไงนี่ไง
อะไร
ไหน
ทางออกปะ
ใช่ปะ
ขอบมันเป็นมันมีต้นไม้มีต้นไม้
ขอดูหน่อยปึ๊บมันมีต้นไม้
เปิดท่อให้
ไป
เปิดท่อให้
กระโดดด้วยดิ
ผมขุดอยู่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร็วทำไมพวกนั้นไม่ตามมาวะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
จะไปไหน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียแล้ว รีบหนี
แล้วไปไง
ขุดต่อเร็ว
ได้แล้วไปนี่ร้าน หลบพี่หลบ คุณอยู่
เมื่อกี้มันเห็นผู้คุมไว้
ใช่หรอ
ดูแล้วเรารู้แล้วเรา
ดูทางไว้พี่ดูทางไว้คุณอยู่เรียบร้อย
เฮ้ยเร็ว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 หนี
เร็ว
เร็ว
แล้วพี่แล้วคนอื่นนะ
เดี๋ยวก็คงตามมามั้งเร็ว
นั่นไปก่อนละกันละไปละ
พวกมันหนีไปได้สินะ แต่ไม่เป็นไร ยังเหลือคนที่เหลืออยู่
ไม่เอาไม่เอา
ปล่อยเราไม่เอากลัวแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่เอาอ่ะช่วยด้วยปล่อยไปเถอะ
ไม่เราไว้เถอะ พี่ว่าช่วยด้วย